สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูนปืนแอดวานนะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกท่านมาชมโฉมกับ Mossberg นะครับ ตัวนี้ เป็น Mossberg ปืนยาวนะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น อะไรเรามาดูกันนะครับ แกะกล่องกันเลย อันนี้เปิดมาปุ๊บก็จะเจอ คู่มือนะคะผมพร้อมกุญแจนะครับ ที่ให้มานะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ลำ 18 นิ้วนะครับ เป็น Mossberg Monolith 88 นะครับ เรามาประกอบกันเลยครับ มาถอดใส่ประกอบกันนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วปุ๊บก็ขันเลยครับผมขันให้แน่นนะครับ จะมี ตรงปลายนะครับ ขันสุดปุ๊บมันจะมี ล็อกแน่นของมันเองนะครับ แค่นี้นะครับผมถอดประกอบง่ายๆ น้ำหนักเบานะครับสำหรับ Mossberg Monolith 88 มีอยู่ในภาคส่วนของสวัสดิการนะครับ อัปเดตณวันนี้นะครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ยังมี ในภาคส่วนของสวัสดิการเท่านั้นกับพันท้ายสีดำและกระโจมสีดำนะครับ ตัวนี้
คะแนนก็ไม่ได้แรงมากนะครับ จะอยู่ที่2กว่านะครับสำหรับรุ่นนี้ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับผม